ด่วนอย่าเชื่ออย่าแชร์ข่าวเท็จ ว่าให้ชะลอการฉีดวัคซีนออกไป ไม่จริงไม่ชะลอและไม่เลื่อน สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับวันนี้นะฮะจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับข่าวเท็จข่าวปลอมกันบ้างนะครับ ตอนนี้มีเยอะเหลือเกินนะครับทำไมมีเยอะข่าวเท็จข่าวปลอมของประเทศไทยเนี่ยนะครับที่เรียกกันว่า fake news fake news เนี่ย ก็คือเขาคนที่เขาสร้าง fake news เนี่ยเขาเห็นว่าคนไทยเนี่ยอ่านหนังสือน้อยนะครับเขาคิดว่าคงจะไม่รู้เท่าทันเขานะครับ คืออ่านไม่ถึงหนึ่งบรรทัดต่อวันนะครับสองก็คือคนไทยเนี่ยเชื่อง่ายนะครับไว้ใจคนง่าย นะครับแล้วก็สามก็คือคนไทยไม่ชอบตรวจสอบข่าวสารต่างๆฟังแล้วเชื่อเลยนะก็มีผลดีกับเขานะฮะที่จะสร้างข่าวเท็จข่าวปลอมหรือ fake news ได้ง่ายนะครับวันนี้จึงต้องนำมาเสนอเรื่องสำคัญเพราะว่ามันเรื่องของการด้อยค่าวัคซีนนะฮะเลยต้องมาพูดคุยกันนะครับ ส่งไปตามไลน์ครับตอนนี้นะฮะเผยแพร่ในกลุ่มไลน์หรือว่าไลน์กลุ่ม แทบทุกกลุ่มทุกไลน์เลยทีเดียวนะฮะส่งเข้าไป โดยมีข้อความเกริ่นนำว่าเป็นยังไงล่ะ คนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วสารพิษสารเคมีเข้าสู่ร่างกายไปแล้ววันนี้เป็นยังไงรัฐบาลประกาศแล้วให้ประชาชนชะลอฉีดวัคซีนไปก่อน เป็นเพราะผลกระทบตามมาเยอะแยะมากมาย คนที่ฉีดไปแล้วก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสองปี หรืออาจจะเร็วกว่านี้เพราะได้รับการสะสมสิ่งแปลกปลอมในร่างกายไว้ต่อไป นี่แหละครับที่เขาเกริ่นเข้ามาจากนั้นเขาก็นำเสนอคลิปนะฮะเป็นคลิป ของบรรดากระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยนำโดยปลัดกระทรวงนะฮะแล้วก็คุณหมอที่ ทรงคุณวุฒิทั้งหลายหรือว่านายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายก็มา นั่งแถลงชะลอการฉีดวัคซีน
ญาตนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะฮะโดยคณะ อี โอ ซี กระทรวงนะได้ตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งนะได้คณะกรรมการแพทย์เพื่อพิจารณาวัคซีนให้กับบุคคลต่างๆรวมทั้งบุคคลสำคัญซึ่งมีอาจารย์ปิยะสกลเป็นประธานนะพร้อมกับคณะแพทย์ก็จะขอเรียนเชิญให้อาจารย์ปิยะสกลได้กรุณาแถลงในรายละเอียดให้แก่พวกเราทราบครับเชิญอาจารย์ครับ
ขอบคุณท่าน ปลัดกระทรวงนะครับเรียนท่าน รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านรัฐมนตรีช่วยแล้วก็อาจารย์ผู้บริหารและก็สื่อมวลชนทุกท่าน
ซึ่งจริงๆแล้วตัวนั้นคือข่าวเก่าเมื่อวันที่สิบสองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ มาเผยแพร่กันตอนนี้เพราะ จะชะลอการฉีดวัคซีนของคนตอนนี้ไง หลอกให้คนคิดว่าเขาจะชะลอการฉีดไม่ไปฉีดละนะครับ อย่างนี้นะครับ เพื่อด้อยค่าวัคซีนของไทยนะครับ นะ ให้คนไทยไม่เชื่อมั่นนั่นเอง เขาแถลงเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม เพราะว่าข่าวต่างประเทศเนี่ยมันออกมาว่า ผมขออนุญาตถอดแว่นนิดนะครับ มันออกมาว่า มันมีผลกระทบจากการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา ในต่างประเทศหลายๆประเทศ เขาก็เลยชะลอดูเพื่อตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจน เมื่อเขาตรวจสอบข้อมูลชัดเจนแล้วนะครับ ซึ่งเดิมทีนั้นเขาจะฉีดให้ประชาชน ในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาก็ชะลอมาก่อน เพื่อที่จะตรวจสอบให้ชัดเจนให้ประชาชนปลอดภัยมากที่สุด เมื่อตรวจสอบจนกระทั่งปลอดภัยแล้วนะครับ เขาก็กำหนดคิกออฟฉีดให้ประชาชนทั่วประเทศพร้อมกันเลยนะครับ ประชาชนคนไทยได้รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นเขาก็ฉีดกันเรื่อยมาไม่มีการ พักนะฮะ หรือว่าไม่มีการเลื่อนเลยนะครับ จนกระทั่งถึงวันนี้นะฮะ เราสิบ ฉีดไปได้แล้วทั้งหมดนะครับ สิบ สิบกว่าล้านโดสเลยนะครับ ซึ่งแซงหน้าฟิลิปปินส์ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นลำดับสองของอาเซียนแล้ว ไทยเราฉีดวัคซีนนะครับ อ่า ฟิลิปปินส์เนี่ยประมาณ สิบจุดห้า ล้านโดส ของไทยตอนนี้ สิบจุดเจ็ด ล้านโดสนะ ถึงวันที่ เจ็ด มิ อ่า กรกฎาคมเนี่ยนะครับ ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ เราได้ สิบจุดเจ็ด ล้านโดสแล้วนะครับ ฉะนั้นเราเป็นที่สองของอาเซียนนะครับ ก็เป็นที่ สิบสอง ของเอเชีย แล้วก็ประมาณที่ สามสิบเอ็ด ของโลกนะครับ ไม่น้อยหน้าใครเท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เราก็กำลังจะฉีดต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยไม่หยุดยั้ง เพราะว่าเราได้แอสตราเซเนกา ซึ่งผลิตในประเทศเราส่งทยอยส่งมาตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นจงมั่นใจเลยครับ จะไปเชื่อข่าว ลือข่าวเท็จข่าวปลอมข่าวด้อยค่าวัคซีนแล้วเป็นไงครับ คนที่ด้อยค่าวัคซีน ตอนนี้ไปนอนอยู่โรงพยาบาล ไม่ฉีดวัคซีน คนอื่นเขาฉีดแล้ว แอสตราเขาก็ฉีด บางคนเขาก็ฉีด ชิโนแวค เขาก็ฉีดแล้วนะครับ ปรากฏว่าบางคนเนี่ยที่ป่วยฉีดแล้วครบสองโดสป่วย ก็ป่วยไม่มาก นอนโรงพยาบาลก็น้อย กลับบ้านได้หมดแล้ว แพทย์พยาบาลที่ลำปางเป็นกันหลายสิบคนเลยทีเดียวนะครับ หลังจากฉีดชิโนแวคครบสอง โดสแล้ว ปรากฏว่าเขาก็เป็นเล็กๆน้อยๆ ไม่กี่วันเขาก็หายป่วย ทำงานได้ตามปกติ นี่แหละครับผลของการฉีดวัคซีน มันไม่ใช่ว่าป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ยิ่งแพทย์พยาบาลต้องรับหน้าเสือนะครับ รับศึกหนักเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเขาก็เสี่ยงอยู่ทุกวันอยู่แล้ว เมื่อเขาฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ผลก็คือเขาไม่ตายเขาไม่ป่วยหนักไงก็นั่นคือสุดยอดแล้วใช่ไหมครับปรากฏว่าบางคนไปด้อยค่าและจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ไปนอนโรงพยาบาลแล้วคนคนนี้นะฮะ ทำมาหากินเกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิงนะ ผมไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันว่าใครไปนอนโรงพยาบาลตอนนี้ต้องนอนคว่ำ กลัวว่าจะ ลงปอดนะครับเชื้อจะลงปอด ตอนนี้อันตรายมากเลยทีเดียวนะฮะก็เราก็เป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่ขณะนี้นะฮะแล้วก็อยากให้เขาคิดใหม่นะเลิกด้อยค่าวัคซีนหันไปฉีดวัคซีนถ้าหลังจากที่เขาหายมาแล้วต้องหายแล้วสองสัปดาห์นะครับถึงจะฉีดวัคซีนได้นะครับ สำหรับข่าวนี้นะครับส่งกันมาทั่วเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็คนเราก็ตกเป็นเหยื่อแชร์ข่าวกันมากมายทำให้เพื่อที่จะสร้างความขาดความมั่นใจในคนไทยนั่นเองพวกด้อยค่าวัคซีนต่างๆเหล่านี้ครับพอคนไทยเราไม่มั่นใจก็ไม่ฉีดวัคซีนก็ไม่เกิดความ ภูมิคุ้มกันหมู่นะครับเมื่อไม่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่คนไทยก็ป่วยเป็นโรค โควิด สิบเก้า หรือว่าเจ็บป่วยล้มตายกันมากเมื่อล้มตายมากก็เอาไปโจมตีทางการเมืองกัน นี่เขาเรียกว่าเอาวัคซีนเป็นการการเมืองเราอย่าไปเชื่อนะครับเราจงมั่นใจในวัคซีนนะฮะทุกยี่ห้อไม่งั้นจีน ของจีนนะครับตอนนี้เขาเปิดประเทศแล้วถ้าของเขาไม่ดีจริงเขาเปิดประเทศไม่ได้นะขณะที่ประเทศที่ว่าวัคซีนดีๆยังเปิดประเทศไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ายังติดเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ดังนั้นนะครับข่าวที่แชร์กันในกลุ่ม ไลน์ขณะนี้นะครับเป็นข่าวเท็จหรือว่าข่าวที่มันผ่านพ้นมาแล้วไม่เกี่ยวข้องกันแล้วตอนนี้เขาฉีดวัคซีนกันตลอดตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดมาถึงวันนี้แล้วนะครับก็อย่างที่เล่าให้ฟัง นะแล้วก็ขณะนี้ประเทศไทยก็ได้อนุมัติให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นวัคซีนหลักอีกอีกยี่ห้อนะครับจากสหรัฐอเมริกานะฮะจะมาเป็นวัคซีนหลักอีกยี่ห้อหนึ่งที่จะใช้ในประเทศไทยฉีดให้ประชาชนฟรีนะครับนอกจากนั้นก็อนุมัติให้โมเดอร์นาครับ จากอเมริกาไหมนะครับจะเข้ามาเป็นวัคซีนทางเลือกอันนี้ประชาชนสามารถจะเลือกฉีดโดยเสียค่าใช้จ่ายได้โมเดอร์นาเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลเอกชนก็เปิดให้จองกันแล้ว นอกจากนั้นเรายังมีชิโนฟาร์มตอนนี้ฉีดไปแล้วนะครับอตอนนี้ล็อตที่สองเข้ามาอีกหนึ่งล้านโดสแล้วนะฮะชิโนฟาร์มนะครับ ก็ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็กำลังให้องค์กรต่างๆไปฉีดฟรีเช่นเดียวกันนะครับ ในวัคซีนชิโนฟาร์มนะครับจงมั่นใจในวัคซีนนะฮะอย่าไปเชื่อพวกที่ด้อยค่าวัคซีน ตัวเองก็เอาไม่รอดนะพวกด้อยค่าวัคซีนเนี่ยไปนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลอยู่ขณะนี้ ทุกยี่ห้อก็ไม่ไม่สามารถจะป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ทั้งนั้นแหละครับมีโอกาสติดได้ทั้งนั้นแต่เมื่อติดแล้วเขาไม่มีอาการป่วยหนักหรือไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือไม่ต้องล้มตายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สุดยอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะฮะไปจองฉีดวัคซีนกันหรือว่าไปฉีดตามที่กำหนดที่เราเคยได้รับนะฮะแล้วก็มั่นใจว่าท่านจะอยู่รอดปลอดภัยนอกจากนั้นนะต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal นะครับ โดยการ ไม่ประมาทกาดไม่ตกนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นการวัคซีนให้กับตัวเองนะเนี่ยหรือวัคซีนที่ตัวเองสร้างได้ก็คือไม่ประมาทกาดไม่ตกนะครับเป็นวัคซีนชั้นดีที่เราสร้างได้ตัวตัวเราเองด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านรับทราบนะครับแล้วอย่าแชร์นะอย่าเชื่ออย่าแชร์ในข่าวปลอมชิ้นนี้นะครับ ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ